สวัสดีครับ พบกับลุงเล่าเรื่องอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้คือคลิปเรื่องการเรียนรู้หรือ learning นะครับ ก่อนอื่นเรามารู้กับความหมายของการเรียนรู้กันก่อนนะครับ การเรียนรู้หรือ learning นั้น หมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างถาวรของพฤติกรรม อันเป็นผลมาจากประสบการณ์ในอดีต แต่ก็ไม่ได้รวมหมายถึงการเปลี่ยนแปลงชั่วคราวหรือการเปลี่ยนแปลงเป็นบางครั้งบางคราว เนื่องมาจากแรงจูงใจที่เข้ามา ความเหนื่อยล้า วุฒิภาวะ ความเจ็บป่วยหรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่เข้ามาสู่ร่างกายของเราเป็นระยะหรือนานๆ จะเข้ามา ปัจจัยที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ก็จะมีในเรื่องของสิ่งเสริมแรงแรงจูงใจ วุฒิภาวะ และอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ พฤติกรรมบางอย่างของมนุษย์เรานั้น อาจไม่ได้เกิดมาจากการเรียนรู้ แต่เกิดมาจากปฏิกิริยาสะท้อนหรือรีเฟล็ก ซึ่งเป็นพฤติกรรมของการตอบสนองตามธรรมชาติ ที่มีมาตั้งแต่กำเนิด เช่น การหายใจ การกระพริบตา หรือ บางทีก็เป็นลักษณะเฉพาะเผ่าพันธุ์ เช่น การที่ปลาว่ายน้ำได้ การชักใยแมงมุม ในการเรียนรู้นั้น ที่จริงแล้วก็ต้องมีเรื่องของการเสริมแรงบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งการเสริมแรงนั้นก็หมายถึงวิธีการใดก็ตาม ที่เปิดโอกาสให้เกิดการตอบสนอง เฉพาะอย่างเพิ่มมากขึ้น เช่น ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้สุนัขนั่งตามคำสั่ง ก็อาจจะใช้อาหารเป็นการเสริมแรงให้สุนัข โดยให้เกิดความเคยชินในแต่ละครั้ง จนกระทั่งสุนัขนั้นสามารถทำตามคำสั่งเราได้ ดังนั้นการเสริมแรงก็ถือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ กระบวนการเรียนรู้ในระดับพื้นฐานนั้น มีนักจิตวิทยาเขาได้วางเงื่อนไข ได้มีการกำหนดเงื่อนไขซึ่งประกอบไปด้วยสิ่งที่ต้องเรียนรู้อยู่ด้วยกันสองสิ่งก็คือ ลำดับเหตุการณ์ที่คาดหวังไว้ และ การกระทำพฤติกรรมในเหตุการณ์นั้นๆ ซึ่งกระบวนการเรียนรู้ในระดับพื้นฐาน ก็มีอยู่สองอย่างด้วยกันก็คือ การวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก และการวางเงื่อนไขแบบการกระทำ เรามาดูไปทีละอย่างนะครับ หนึ่ง การวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก หลักของการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกนั้น จะเน้นการตอบสนองเป็นแบบปฏิกิริยาสะท้อน ก็คือเป็นไปโดยอัตโนมัติ โดย อีวาน พาฟลอฟ นักสรีรวิทยาชาวรัสเซีย เขาได้ทำการทดลองโดยการวางผงเนื้อลงบนลิ้นของสุนัข สุนัขก็จะหลั่งน้ำลายออกมา ซึ่งเป็นการตอบสนองแบบปฏิกิริยาสะท้อน ต่อมาเขาก็ได้เริ่มพัฒนาต่อ โดยสั่นกระดิ่ง และให้ผงเนื้อทันที สุนัขก็จะหลั่งน้ำลายไหลออกมา จนกระทั่งสุดท้าย เขาได้ใช้วิธีการสั่นกระดิ่งเพียงอย่างเดียว ก็ปรากฏว่าสามารถทำให้สุนัขน้ำลายไหลได้เหมือนกัน แสดงว่าสุนัขนั้นได้เกิดการเรียนรู้ขึ้นมาแล้ว จากเหตุการณ์นี้ นักจิตวิทยาได้อธิบาย ศัพท์เฉพาะไว้คือ หนึ่ง กระดิ่งนั้นเราเรียกว่าเป็นสิ่งเร้า ที่วางเงื่อนไข Condition Stimulus หรือ ซี เอส หรือสิ่งเร้า ที่เรียนรู้คือสิ่งเร้าปกติ ที่เมื่อนำเอามาใช้แล้วจะไม่เกิดปฏิกิริยาการตอบสนองใดๆ สอง ผงเนื้อ เราเรียกว่าสิ่งเร้าที่ไม่ได้วางเงื่อนไข Unconditioned Stimulus หรือ ยู เอส คือสิ่งเร้าที่จะทำให้มีการตอบสนองแบบปฏิกิริยาสะท้อน ซึ่งเป็นการตอบสนองตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติและไม่ต้องเรียนรู้ สาม การหลั่งน้ำลายจากการเห็นผงเนื้อ เรียกว่าการตอบสนองที่ไม่ได้วางเงื่อนไข Unconditioned Response หรือ ยู อาร์ คือการตอบสนองที่ไม่ต้องการเรียนรู้ สี่ การหลั่งน้ำลายอันเนื่องมาจากการสั่นกระดิ่งเพียงอย่างเดียว เรียกว่าการตอบสนองที่วางเงื่อนไข Condition Response หรือ ซี อาร์ คือการตอบสนองที่เกิดจากการเรียนรู้ องค์ประกอบต่างๆของการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกนะครับ มีอยู่ด้วยกัน สาม ประการคือ หนึ่ง เกิดการเรียนรู้ ระหว่างเกิดการเรียนรู้การตอบสนองที่วางเงื่อนไขต้องได้รับการเสริมแรง โดยในการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกนั้น การเสริมแรงจะเกิดขึ้นเมื่อให้กระดิ่ง แล้วตามด้วยผงเนื้อ ดังนั้นการเกิดการเรียนรู้ที่ดีและง่ายที่สุด หรือการวางเงื่อนไขที่ได้ผลที่สุดก็คือ การให้ผงเนื้อหลังจากให้กระดิ่ง หรือให้กระดิ่งก่อนผงเนื้อประมาณครึ่งวินาที สอง การหยุดยั้งและการฟื้นกลับของพฤติกรรม เช่น ถ้าเราทำการทดลองโดยการสั่นกระดิ่ง ที่บีบน้ำมะนาวลงในปากเด็ก จะทำให้เด็กน้ำลายไหล เวลาที่ได้ยินเสียงกระดิ่ง ต่อมาถ้าเราสั่นกระดิ่ง โดยไม่บีบน้ำมะนาวตาม การหลั่งน้ำลายเวลาการได้ยินเสียงกระดิ่งของเด็กก็จะเริ่มลดลงไปเรื่อยๆในแต่ละครั้ง เรียกว่าเป็นการลดลงของการตอบสนองที่ได้รับการเรียนรู้แล้ว ลักษณะเช่นนี้เราจะเรียกว่าการหยุดยั้งของพฤติกรรม แต่ต่อมาถ้าเราสั่นกระดิ่ง แล้วเด็กกลับมามีการตอบสนองโดยน้ำลายไหลอีกครั้ง เราจะเรียกปฏิกิริยานี้เรียกว่าการฟื้นกลับของพฤติกรรม ซึ่งก็คือการฟื้นกลับของการตอบสนองที่เคยได้เรียนรู้มาแล้ว สาม การสรุปความเหมือนและการแยกความแตกต่าง สามจุดหนึ่ง การสรุปความเหมือนคือการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่คล้ายกันในลักษณะเหมือนกัน หรือเป็นการขยายผลของการเรียนรู้ไปยังสถานการณ์ใหม่ๆที่คล้ายกัน เช่น เด็กที่ถูกวางเงื่อนไขเกี่ยวกับเสียงกระดิ่งและน้ำมะนาว อาจจะน้ำลายไหลเมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์หรือกริ่งประตูบ้าน ซึ่งปฏิกิริยานี้เรียกว่าการสรุปความเหมือนของสิ่งเร้า สอง หรือ สามจุดสอง การแยกความแตกต่างหมายถึงการเรียนรู้ที่จะตอบสนองต่อสิ่งเร้าสองสิ่ง หรือหลายสิ่งที่แตกต่างกัน เช่น เด็กสามารถแยกความแตกต่างได้ว่าเสียงของแม่เสียงใดที่แสดงว่าแม่อารมณ์ดี หรือแม่กำลังโกรธ การบอกได้ว่างูตัวใดมีพิษหรือไม่มีพิษ และกระบวนการเรียนรู้ขั้นพื้นฐานในแบบที่สองก็คือการวางเงื่อนไขแบบการกระทำ หลักของการวางเงื่อนไขแบบการกระทำ การวางเงื่อนไขแบบการกระทำนี้ถูกพัฒนาขึ้นโดย บี เอฟ Skinner ซึ่งเชื่อว่าการตอบสนองของอินทรีย์นั้นจะขึ้นอยู่กับความพร้อมที่ต้องการจะทำพฤติกรรม เป็นการตอบสนองที่ควบคุมได้ และมีหลักการเรียนรู้อยู่ว่า พฤติกรรมใดที่ทำแล้วได้รับรางวัล ก็มีแนวโน้มที่จะกระทำพฤติกรรมนั้นซ้ำอีก เช่น การที่ตำรวจฝึกสุนัขให้ช่วยจับยาเสพติด หรือการที่สุนัขนั่งตามคำสั่ง แล้วได้กระดูกไปแทะ ส่วนในการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกนั้น การกระทำทุกอย่างเกิดขึ้นก่อนจะมีการตอบสนอง ซึ่งเป็นการตอบสนองแบบปฏิกิริยาสะท้อนที่ควบคุมไม่ได้ และเป็นไปโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องมีการเรียนรู้ เรามาดูองค์ประกอบต่างๆของการวางเงื่อนไขแบบการกระทำนะครับ มี หนึ่ง การเกิดการตอบสนองแบบการกระทำ ซึ่งมักจะทำการทดลองในกล่องทดลองที่เรียกว่า Skinner Box โดยมีกระบวนการวางเงื่อนไข สอง การปรับพฤติกรรม เป็นการให้รางวัลแก่การตอบสนองที่ค่อยๆเข้าใกล้พฤติกรรมที่เราต้องการ เช่น การให้รางวัล เมื่อหนูหันมาทางคาน ถ้าเดินเข้าใกล้คานอีกนิดนึง ก็จะให้รางวัลอีก สุดท้ายก็กดคาน หรือไม้กระดก ก็คือทดลอง ถ้าหนูหันมาทางไม้กระดกหรือคานนั้น ก็จะให้รางวัลโดยให้อาหาร และถ้าเดินขยับเข้าใกล้คานหรือไม้กระดก ก็จะให้รางวัลอีก สุดท้ายหนูก็จะเหยียบไม้คานหรือไม้กระดานนั้น ก็จะให้รางวัลอีกครั้ง แต่ถ้าหันหน้าไปทางอื่น หรือไม่เดินมาทางไม้คานหรือไม้กระดาน ก็จะไม่ได้รับรางวัลก็คืออาหาร สาม การหยุดยั้งมีลักษณะเช่นเดียวกับการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก คือ การตอบสนองที่เรียนรู้แล้วจะค่อยๆลดลงเมื่อไม่มีการเสริมแรง สี่ การสรุปความเหมือนและแยกความแตกต่าง มีลักษณะเช่นเดียวกับการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก เช่น สุนัขดมกลิ่นนั้น จะสามารถแยกความแตกต่างของยาเสพติดได้ วิธีให้การเสริมแรง สกินเนอร์ได้ทำการศึกษาเรื่องวิธีการเสริมแรงสองแบบด้วยกันก็คือ หนึ่ง การเสริมแรงแบบต่อเนื่อง คือการวางเงื่อนไขให้รางวัลทุกครั้งที่แสดงพฤติกรรมที่ปรารถนาออกมา สอง การเสริมแรงแบบครั้งบางคราว คือการวางเงื่อนไขแบบไม่ได้ให้รางวัลทุกครั้งที่ตอบสนอง ซึ่งจะทำให้การตอบสนองคงอยู่และทนต่อการหยุดยั้งได้นาน ประเภทของสิ่งเสริมแรง สิ่งเสริมแรงทำหน้าที่ในสองลักษณะด้วยกันก็คือ หนึ่ง การเสริมแรงทางบวก เป็นการให้สิ่งเสริมแรงหรือรางวัล เมื่อมีการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งลงไป เช่น การให้อาหารเมื่อสุนัขนั่งลงตามคำสั่ง หรือแม่อนุญาตให้ลูกไปเล่นเกมได้หลังจากที่ทำการบ้านเสร็จแล้ว สอง การเสริมแรงทางลบ เป็นการเสริมแรงที่นำเอาสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาออกไป แล้วทำให้พฤติกรรมที่เราต้องการ หรือปรารถนามีแนวโน้มเพิ่มขึ้น หรือเป็นการทำให้ความไม่สุขสบาย หรือความไม่สบายใจหมดลงไป แล้วทำให้มีการตอบสนองเพิ่มขึ้น เช่น คนเรามักจะกินยาแอสไพรินทุกครั้งที่ปวดศีรษะ การออกกำลังกายเพราะจะทำให้โรคไขมันอุดตันหายได้ การปิดห้องไม่ให้มีเสียงรบกวนเข้ามาจะทำให้มีสมาธิที่ดีขึ้น สิ่งเสริมแรงนั้นแยกออกได้เป็นสี่ประเภทด้วยกันก็คือ หนึ่ง สิ่งเสริมแรงปฐมภูมิ สอง สิ่งเสริมแรงทุติยภูมิ สาม สิ่งเสริมแรงแบบครอบคลุม สี่ การป้อนกลับหรือ feedback การเรียนรู้จากความคิดและความเข้าใจ การเรียนรู้จากความคิดและความเข้าใจหมายถึง การเข้าใจ การรู้ การคาดหมาย การใช้กระบวนการทางจิตในระดับสูงอื่นๆ นอกจากนี้ยังครอบคลุมไปถึงความจำ การคิด การแก้ปัญหา รวมทั้งการใช้มโนทัศน์ และภาษาในการเรียนรู้อีกด้วย หลักการเรียนรู้ในเชิงปฏิบัติ หนึ่ง การป้อนกลับทางชีวะ หรือ Biofeedback กระบวนการร่างกาย กระบวนการทางร่างกายของเรานั้น ไม่ได้อยู่ในอำนาจของจิตใจ เช่น อัตราการเต้นของหัวใจ ความดันโลหิต จะถูกควบคุมและเปลี่ยนแปลงทางสัญลักษณ์ ซึ่งจะป้อนกลับให้บุคคลเห็นว่าร่างกายกำลังทำอะไรอยู่ เช่น การนั่งสมาธิ การฝึกโยคะ เนลมิลเลอร์ พบว่าการทำงานของร่างกายเกือบทุกอย่างสามารถอยู่ในอำนาจของจิตใจได้ ถ้าการให้การป้อนกลับหรือการให้รางวัลตามหลักการเปลี่ยนแปลงการทำงานของส่วนนั้นๆ สอง การเรียนรู้ทักษะ learning skills มีลักษณะของการเรียนรู้ชุดของการกระทำที่ผสมกลมกลืนกัน เป็นการกระทำที่ราบรื่นและมีประสิทธิภาพ มีการพัฒนาโปรแกรมทางการเคลื่อนไหว การถ่ายโยงการเรียนรู้ ก็คือการที่ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้เรียนไปแล้ว มาใช้กับความรู้ที่ได้เรียนใหม่ มีอยู่ด้วยกันสองลักษณะก็คือ หนึ่ง การถ่ายโยงการเรียนรู้ทางบวก สอง การถ่ายโยงการเรียนรู้ทางลบ ทางบวกก็คือการเรียนรู้เดิมที่เคยเรียนรู้แล้ว ช่วยให้การเรียนรู้ในสิ่งใหม่นั้นเป็นเร็วขึ้น เข้าใจเร็วขึ้น และการถ่ายโยงการเรียนรู้ทางลบก็คือ การที่มีความรู้เดิมไปขัดกับความรู้ใหม่ ทำให้เราใช้ทักษะเดิม ทำให้เกิดการเข้าใจในสิ่งใหม่ๆได้ช้าลง แนวทางการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อาจทำด้วยกัน สาม วิธีก็คือ หนึ่ง การเสริมแรงพฤติกรรม ถ้าเสริมแรงแล้วจะทำให้เกิดพฤติกรรมนั้นๆตามมา สอง การปรับพฤติกรรมให้เหมาะสม สาม การป้อนกลับทางชีวะ ใช้แก้นิสัยที่ไม่ดีได้ นี่คือในเรื่องของพื้นฐานของการเรียนรู้หรือ learning นะครับ ซึ่งพฤติกรรมบางอย่างของมนุษย์ก็ไม่ได้เกิดจากการเรียนรู้ แต่เกิดจากปฏิกิริยาสะท้อน เป็นพฤติกรรมตอบสนองตามธรรมชาติที่มีมาตั้งแต่กำเนิด ส่วนการเรียนรู้นั้นก็ต้องมีการเสริมแรงบางอย่างที่มาใช้ มีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก หรือการวางเงื่อนไขแบบการกระทำ การเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างถาวรของพฤติกรรม อันเป็นผลมาจากประสบการณ์ในอดีต เราถือว่าเป็นการเรียนรู้ของมนุษยชาติเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงก็ได้เล่าพื้นฐานของการเรียนรู้หรือ learning จนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถติดตามรับฟังรับชมคลิปของลุงเล่าเรื่อง YouTube กันได้ทุกสัปดาห์ โดยเฉพาะในวันอาทิตย์และวันพฤหัสบดีนะครับ ลุงก็จะมีคลิปใหม่ๆออกมา โดยมีความรู้มีเรื่องที่น่าสนใจสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของการปกครอง การบริหาร การใช้ชีวิตให้มีความสุข การศึกษาในเรื่องของโหราศาสตร์ต่างๆ การทำนายหรือการพยากรณ์ต่างๆ ก็จะมีสลับสับเปลี่ยนเวียนกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเรากลับมาพบคลิปต่อไปจากลุงเล่าเรื่อง YouTube กันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ